รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
สวัสดีครับ ผมนายวิทยาลือชาครับ
กับผมนายภานุเดช ลบบำรุงครับ
พวกเราเป็นนักศึกษาสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตอ่างทองครับ
วันนี้พวกเรามาสัมภาษณ์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุชินม่วงมีครับ ในหัวข้อเรื่องภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานครับ ไปพบกับท่านได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้กับผมสองคนจะมาสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับประสบการณ์การศึกษาการทำงานที่ผ่านมาของอาจารย์ครับ
ครับโอ้โหนี่มันก็จะยาวเลยนะ เดี๋ยวเอาสั้นๆกันเลยกัน ผมจบเอ่อปวสต้นที่เมืองไทยเรานี่แหละ จากนั้นแล้วก็ไปศึกษาต่างประเทศนะฮะที่สหรัฐอเมริกา จบปริญญาอนุปริญญาที่ West Valley College แล้วก็จบปริญญาตรีทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านพละศึกษาสาขาพละศึกษาที่มหาวิทยาลัย San Jose State University นะฮะอยู่ในอยู่ในแถว San Francisco Bay Area นั่นเอง แล้วก็จากนั้นก็กลับมาเมืองไทยจบปริญญาโทที่มหาลัยเวสเทิร์นที่กาญจนบุรี แล้วก็มาจบปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะฮะจังหวัดปทุมธานีครับแล้วก็เรื่องการทำงานเนี่ยผมทำงานที่นี่ที่สถาบันการเราวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอ่างทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อัตราจ้างก่อนหนึ่งปีแล้วก็บรรจุมาจนถึงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะผมก็เกษียณอายุราชการนะฮะใช้ความเป็นครูหรือเป็นข้าราชการเนี่ยอยู่ สามสิบ กว่าปีนะฮะก็รู้สึกว่าอินนะก็เรียกว่าอินกันอะไรกันกับความเป็นครูพอสมควร แล้วก็เพิ่งได้รับใบเชิดชูเกียรติครูอาวุโสของครุสภามาเมื่อสองสามวันสดๆร้อนๆนี่เองนะครับโอเค
ครับและอาจารย์มีวิธีการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์นักเรียนอย่างไรบ้างครับ
วิธีการถ่ายทอดความรู้เนี่ยคุณจะถอดถ่ายทอดได้เนี่ยคนที่เป็นครูเนี่ยจะต้องมีความรู้จริงๆเลยในเรื่องของวิชาของคุณหรือที่คุณสอนนั่นน่ะนะคนที่คนที่สอนนั้นจะต้องมีความรู้จริงๆแล้วก็วิธีการถ่ายทอดความรู้เนี่ยมันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ครูทุกคนนั้นก็จะต้องค้นคว้าหาวิธีโดยที่นำของ ศาสตร์ที่เราเรียนรู้มาจากที่อาจารย์สอนในห้องเรียนตอนระหว่างเราเรียนครูเนี่ยแล้วนำเอามาใช้แล้วก็ลองผิดลองลองผิดลองถูกในในสิ่งใหม่ๆจากวิจัยบ้างจากการศึกษาเพิ่มเติมบ้างอะไรนี้แล้วก็ ก็ ก็ประมาณนั้นนะ นะครูครูก็เรื่องของการถ่ายทอดมันก็โอเคมันเรา หนึ่งเราเราต้องรู้จริงอ่ะเรารู้จริงเรารู้จริง ครับ
แล้วอาจารย์ทำหน้าที่ปฏิบัติตนยังไงให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนครับ
เออการปฏิบัติตนอย่างไรให้เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียนหรือของนักเรียนหรือของนักศึกษาเนี่ย ผมว่าครูเนี่ย ต้องมีจรรยาบรรณนะ มันมีอะไรมั่งอ่ะเหมือนครุสภาที่เขาว่าแหละต้องมีจรรยาบรรณในตัวเอง นะต้องมีจรรยาบรรณในตัวเองถ้าคุณไม่มีจรรยาบรรณคุณไม่มีความ รับผิดชอบไม่มีการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยคุณ คุณก็จะเป็นครูที่เขาเรียกครูเช้าชามเย็นชาม นะครูไม่ใช่มืออาชีพ คุณแค่มีอาชีพเป็นครูเฉยๆ นะถ้าเป็นครูมืออาชีพเนี่ยจะต้องศึกษาค้นคว้าหาเพิ่มความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอที่จะนำเอาวิทยาการสมัยใหม่อย่าลืมว่าเด็กสมัยนี้ เทคโนโลยีก้าวทันก้าวหน้าไปมากเลยเด็กก็ต้องตามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามไปให้มากกว่าเด็ก ไปให้ไกลกว่าเด็กเลยเราถึงจะรู้เท่าทันเขา นะฮะตรงนี้ ต้องมีจรรยาบรรณในตัวเองจรรยาบรรณใน วิชาชีพคุณต้องมีความศรัทธาในวิชาชีพคุณต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพถ้าคุณไม่รักไม่ศรัทธาในวิชาชีพ ทำไปทำไมอ่ะเป็นครูไปทำไม ใช่ไหมต้องมีความศรัทธา แล้วก็มี จรรยาบรรณในเพื่อนร่วมงาน นะต่อเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือเกื้อกูลการส่งเสริม ในที่นี้ผมอาจจะมองถึงว่าเพื่อนร่วมงานนั้นไม่ใช่เฉพาะ อาจารย์ด้วยกันเท่านั้น ผมว่านักเรียน นะก็มาเป็นในกลุ่มนั้นมาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันเดี๋ยวนี้ครูเรียนรู้จากเด็กเยอะแยะเลย นะอันนี้เข้าถึงเด็ก นะแล้วก็อีกอันหนึ่งไอ้จรรยาบรรณของผู้บริหารอย่าไปยุ่งกับมัน นะเราไม่ได้เป็นผู้บริหารนะ ก็คืออีกตัวนึงคือการ จรรยาบรรณของ เป็นสมาชิกเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรจรรยาบรรณของ ชุมชน นะคือเราต้องรู้จัก การ เป็นผู้อนุรักษ์เอออะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมตรงนี้ นะไปไหนให้เขาบอกได้เลยว่าโอ้คนเนี้ยครูนะ เป็นคนเป็นคนดีเลยไม่ใช่ไปถึงว่าว้าไม่เอาอะ เนี่ยอย่างนี้ดีกว่า ครับ
แล้วอาจารย์มีความรู้ภูมิธรรมภูมิฐานยังไงบ้างครับ
โอ้โหไอ้ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐาน ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่คือว่าครู จะต้องเป็นผู้ที่ มีความรู้ รู้ถึงแก่นในศาสตร์หรือในสาขาที่ตัวเองถนัดตัวเองชอบพยายามค้นคว้า เป็นผู้ที่มีความรู้ และก็สามารถที่จะไปแนะนำไปแชร์กับคนอื่นได้ คือในที่นี้หมายถึงว่าเพื่อนร่วมงานเอ่ยนักเรียนเอ่ยหรือคนทั่วไปขอให้มามามาให้คำปรึกษานะภูมิรู้ต้องมีความรู้ นะและก็ถึงแก่นมันด้วย นะไม่ใช่รู้แค่ผิวเผินพอเขาซักไซไล่เรียงมาปั๊บเออเดี๋ยวผมเอามาตอบพรุ่งนี้นะก็รีบมาค้นในอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ สามารถตอบได้เดี๋ยวนั้น ถ้าอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องโอเคอาจจะบอกไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราเราอาจจะไม่รู้นะครับไม่ใช่ว่าทุกคนรู้ไปหมด
ครับ
นะถ้าทุกคนรู้ทุกอย่างนี่ไม่ต้องมาแล้วนะไปเป็นศาสดาไปเลยนะอ่าตอนนี้ภูมิธรรม ต้องมีธรรมะ ต้องมีความเป็นธรรม ในจิตใจ เพราะครูนี่เป็นผู้ที่เหมือนกับว่าเป็นเป็นปูชนียบุคคลเป็นผู้ประเสริฐแล้ว นะเป็นเป็นที่เคารพยกย่องเคารพยกย่องของศิษย์ นะเพราะฉะนั้น เป็นมีความธรรมมีความเป็นธรรมกับทุกคนศิษย์ทุกคนมีความเสมอภาคหมดเลย เราให้ความรักให้ความเอ็นดูให้ความเอื้อเอ่อเกื้อหนุนดูแลเขา ทุกคนเสมอภาคหมด นี่นี่นี่คือคำว่าภูมิธรรม อีกตัวหนึ่งคือภูมิฐานใช่ไหม
ครับ
เออภูมิฐานเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไปไหนก็แล้วแต่ ถ้าครูแต่งตัวปนๆเหมือนกับเอ้ยลูกชาวเหมือนกับชาวนาหรือชาวบ้านเนี่ยไปไหนปั๊บเนี่ย ความน่าเชื่อถือ หรือแต่งตัวธรรมดาเลยไม่ผมยังไม่ยังไม่อยากไปเดี๋ยวหาว่าดูถูกเขาอีกนะก็คือแต่งตัวเนี่ยให้มันถูกกาลเทศะ นะกาลเทศะเหมาะสม ไปไหนเนี่ยให้เขามองเขามองเลยว่าเฮ้ย คนนี้ต้องเป็นครูแน่เลยแต่งตัวดีจังเลย นะให้เขาเขามองว่านี่โหครูแน่เลยแต่งตัวดีเหมาะสมถูกกาลเทศะไม่ใช่ว่างานศพโอ้โหไปแต่งนุ่งกางเกงเขียวใส่เสื้อลายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่แหละ นะคือมันต้องมีความเหมาะสม ไปไหนยิ่งยิ่งครูพละเราเนี่ยเครื่องมือหากินเราตัวหนึ่งก็คือนกหวีด ไปไหนใส่ชุดเราอยู่โรงเรียนเนี่ยถ้าอยู่ในชุดวอร์มชุดอย่างนี้ นกหวีดแขวนคอเลย นะมีมีอุปกรณ์หากินอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น ภูมิฐานแต่งตัวดีๆไปงานอะไรถูกกาลเทศะ เด็กเขาเห็นนักเรียนเขาเห็นปั๊บโอ้ยคุณครูสวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูด้วยความ ภาคภูมิใจในตัวครู นะนี่นี่นี่คือคำว่าภูมิภูมิฐาน นะครับ ครับผม
ครับวันนี้ผมก็อยากจะขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรมุ่งมีเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติมาให้ความรู้แก่พวกเราสองคนครับผมครับ
ครับผมกับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี